อืมเพิ่นบ่ได้ล็อกอันนี้เนาะ ใช่ลูกพี่ไปใช้ฮะ บ่ ลูกพี่ไปทางใดล่ะ วี่หางบับบับอยู่บาดนี่ โอ้ยเนาะ ของตอก
เท่าไหร่
สิบห้าพันกีบ
อ๋อคุ้ม
แพงบ่จ้ะวะ
พอขาย
น้อยเดียวเนาะ
พอขายอยู่
สิบห้าพันพี่น้องสิบห้าพันกีบ ป้า เนาะ ไว้ในพริบตาดิล้อนี่พี่น้องเอ้ย อ่าขาดสิมาก็บินมาขึ้นนกเจ้าเพิ่นเว้ารอแล้วนี่เนาะมาที่หลังหลังกลัว เรียบร้อยมารอบนี้ อ่าทาสีทางหยังเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยบ้านน้องต้า น้องต้นกล้าน้องทางเบานุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกๆก็ทางบ่เสียงเป็นสะพานบุญในทางพี่เพิ่นนี่ ตั้งเสาเทคานนี่ก็คิดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะสิแล้วบ่เนาะเนาะ อ่าบัดนี้ก็บุญฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นทางครอบครัวเราเนาะพี่น้องเนาะ สาบโบกทาสีบัดนี้เนาะจะว่ามี แนวมาเพิ่มอีกบ่จักเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวไปถามเพิ่มเติมจังไดแล้วก็ ถามเบิ่งทางน้องเพิ่นนำว่าหามือดีมืองามขึ้นมือใดเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วนี่มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เด้นี่พี่น้องเอ้ย เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยเด้เนาะ หามือหายามขึ้นก่อนก็ได้เนาะ อ้าเนาะเอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ รับชมอยู่เมืองใดแขวงใดแจ้งในเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะทางหมู่แซงกะ อ่า บอกพี่บอกน้องเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกโอ้ยขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องเนาะสำหรับ อ่ากำลังใจเดือล้นเดือลาเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ทางพี่น้องฝั่งไทยเนาะกรุงเทพธนบุรี อ่าปราจีนบุรีแล้วก็อุดรทางอุดรนี่ลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็สกลเนาะอ่าอยู่ภาคอีสานเฮานี่ เอฟ ซี แต่ก็อยู่ลาวเฮานี่เน้นเชกอง เนาะตามที่เห็นมานี่พี่น้องเอ้ยเชกองทางภาคใต้พุ่นพี่น้องเอ้ย ตามที่ในช่องของทางบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศนํเนาะ อ่าขอบมุกขอบใจละลายเด้อเนาะที่ส่งแรงกำลังใจมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ฮะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามนี่แหละพี่น้องเป็นเคสของทางน้องต้าน้องต้นกล้าเนาะมาเบิ่งความสำเร็จเพิ่นบัดนี้แล้วเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ้านเฮือนซานเรา อ้าเนาะเป็นจังไดบัดนี้เนาะเดี๋ยวไปถามความรู้สึกเพิ่นนํกันอีกทีนึงเนาะก่อนสิ อ่าขึ้นบ้านเฮือนซานใหม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพูดละ เอ็ดบาทนี่มาแต่สีเข้าสีน้ำเลย อ่าเนาะใครอยู่พี่น้องเอ้ยถนนหนทาง อ่าแห้งเบิดแล้วเนาะกับเพิ่นเอาขี้ดินมาถมแน่ อ้าดู เอาคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะพอดีเปิดภาพมารถ อ่าพบพ่อทางน้องเพิ่นเนาะทางโบจิตเฮา
โดยพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอ อเนาะเป็นจังไดเนาะมื้อนี้คือมา มอเตอร์ไซค์
<laughs> สองล้อบ่ ก็คือว่าในไอ้ช่วงนี้ก็ซิ่งก่อนช่วงนี้เนาะ
อืม
คือเว้าแน่แหละอืม เฮาก็บ่มีงานรับผิดชอบเป็นของตัวเองไง
ก็เลยแบบออกมาหาเคสแบบ เป็นของตัวเองเฮาแน่เนาะ
แม่นแม่น อ่าเรื่องที่เรื่องที่แบบว่าเฮา ไปอ่าหลายบ้านหลายบ่อนอ่าเป็น อ่าเคสใหม่ๆเนาะอ่าเรื่องที่เรื่องที่แบบผู้พ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เพิ่นอยากชดช่วยนะ อ่าบ่บ่ได้เรื่องที่เรื่องที่เฮา เฮาขี่วันนี้เฮามีโอกาสอ่าพอหลายสิ่งหลายอย่างให้
ไปเรื่อยๆเนาะไปมันเข้า
ไปเรื่อยๆ
มุมเข้าซอยนี่ได้คักได้รถจักรนี่
เอาไวอยู่ไอ้
เออ
กับอีกอย่างออกมาทางบ้านเฮา ไวอยู่
มันบ่ตรงคงเคงคือรถใหญ่เด้เนาะรถใหญ่นี่อาศัยทางยางพอได้เนียนเพิ่นนี่บ่ว่าแหละ
แม่นรถใหญ่ โดยโดยแต่ก็ได้ได้อย่างเสียอย่างรถใหญ่ก็
อ่า โดย
อ่าก็สบายแบบนึงแต่ว่ามันก็สิ ค่อนข้างช้าแน่เนาะในเรื่องทางยาก
ถ้าเป็นนักมานี่ก็โอ้รถใหญ่นี่ก็เอาเรื่องอยู่
เจ็บเส้นได้เติบเลยเนาะ
เจ็บเส้นหากระจายเส้นมากินพุ่นแหละ <laughs> อ่ะเนาะมานำกันกับ
เออ บอกคำ
บ่าวคำเนาะ
สองไอ้น้องไอ้
สองไอ้น้อง
แม่น
อื
ก็สู้อยู่ไอ้เอ้ยช่วงนี้ก็ได้
ม โดยโดย
มีแต่ว่า
อ่ะเนาะสู้ๆ
แม่นช่วงนี้ก็อันน่ะ ตกหลายแล้วเนาะมีแต่ว่า ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อยู่นี่แหละเนาะ
ฝากมาเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ
ทางช่องบ่จิตอุทุมพรพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยโดย
อ่าเพราะว่าก็เฮ็ด YouTube มาเนาะโอ้ได้หึงได้ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่ ก่อน
อ่า
บ่บ่ขออนุญาตนำก่อนทั้งง่ายอีกเด้อเนาะ
โดยก่อนบ่เสียงอีก
อันน่ะน้องเฮ็ด ก่อนเว้าจัน
อืม
อ่าน้องเฮ็ดแต่กับเว้าจันอีกหั้นนะ
ต่อกันเนาะ
ต่อกัน
ได้ได้เรียงกัน
แม่นเฮ็ด
อ่า
แต่หึงได้ละ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ไปกับบ่แสนแต่ว่าก็ ไปแน่บ่ไปแน่เนาะขึ้นอยู่กับหน้างาน
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง แม่นยังสิไปอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อืม
อ่ามันขึ้นอยู่กับเวียกกับงานแน่แหละคันว่ามันยากมันนั่นเลยก็สิอ่าจับช่วยกันแบบนี้หั้นนะแต่ว่าช่วงเราบ่มีงานรับผิดชอบนี่เดี๋ยวเรา
อืม โดยโดย
อ่าหา อ่างานก่อนแบบนี้หั้นนะ
อืม โดยโดย เอาอะไรเนาะต่างคนต่างทำหน้าที่คือเพิ่นเว้าอันแหละ
แม่นแม่น
อ่าแบบเดียวกันเนาะ
แม่น
คือบ่แซงนี่คือกันนี่ตื่นแต่หกโมง มาส่งลูกสาวเข้าโรงเรียน
โดยโดย
แปดโมงแล้วก็ออกมาเลย
โดยแต่ว่า
อ่าถ้าว่ามื้อใดออกมาสายนี่ก็สิเทื่อก็มากับทำทีมงานไปว่างก็มานำ
อืม
แต่ว่า
บ่แล้วก็ ทางทีมงานนี่คันว่ามีงานมีหยังก็โค้งเข้าหากันคือเก่าเนาะอืม
คือเก่า บ่ยากดอก
เออ
ไอ้ดอกกับมันทีมงานกับเพิ่นก็มีรถใหญ่อยู่เด้แต่ละคันก็
เอาเถอะเนาะดีใจนำเพิ่นอยู่ได้อ้ายเอ้ยเนาะ
ต่างคนต่างมีเวียกไปก็รับหน้าที่ไปมันมันก็ง่าย
แล่นงาน
เนาะ
เอาก็เอารถจักรเล่นไปก่อนอ้ายเอ้ย
โดยโดย เอานี่แหละเนาะ
โดยอ้าย
เอาว่าสิเข้าไปพุ่นละทางน้องต้าก่อนบัดนี้
อยู่อยู่บ่เนาะคือเงียบแต่เนาะ
จักคือว่าเงียบเงาเปิดประตูชาวว่าอยู่เป็นจังไดนี่เนาะ
ไปเบิ่งดูหั่นน่ะคือว่ามีข่าวดีอยู่ได้อ้ายเอ้ย
ฮะ
คือว่ามีข่าวดีอยู่ได ต้องเข้าไปถามเบิ่งเด้อ
โอ้ยแล้วบัดนี้เดี๋ยวยังสิมีมาเพิ่มอีกอยู่บ่นี่
แม่น <laughs> ลองถามเบิ่ง ไปไว้นี่แหละเบิ่งครั้งแล้ว
โอ้โอ้ยคันว่าแนวดีแนวนี่นี่มักเด้เนี่ยแต่ละคู่แต่ละคนนี่
แม่น
อ้าเนาะ เอาซะน้อง
ฮะ
กินท่าเด้อ
เอ้า
จักแม่นห่อหยังนี่เอา
โอ้ยโดยโดยอ้ายโอ้ยเนาะบ่ได้เอานั่นบ่ใช่
พอมีอีกอยู่ไปฝาก้ทางน้องต้าเพิ่น
โอ เอาขอบขอบใจได้ๆอ้ายเอ้ย
อันห่อเขากาบเราเพิ่นห้องนะ
เอากราบเนาะบ่บ่ได้กินแต่หึงเลยได้นี่
ไป
เนาะ
มาแต่พุ่นละเขาลงเห็นรถ เลยแวะซื้อใส่ถุงมา
ชื่อบ่ โอ้เอาขอบมุกขอบใจหลายๆจ้ะอ้าย
อ่า เอาพอดีแล้วนั่งทานนี่เดี๋ยวไปเชียงเข้าไปพุ่นก่อนเด้อ
โอเคอ้ายโอเคโดยโดย
เด้อเด้อเอาเนาะ
<laughs> สบายดีสบายดีเนาะ
อ่า เนาะไปบัดนี้ผู้พี่น้องเอ้ย โอ้สีเทานี่เนาะ อ่าเทาตัดขอบขาว บ่อยู่ซ้ำบ่จักอันนี้เนาะ คือหัวใส่ปิดอำทำอยู่นี่ ย่านบ่อยู่อยู่เด้อนี่ อ้ายพี่น้องเอ้ย แล้วนี่บ่อยู่ซ้ำบ่เจ็ด บ่อยู่ซ้ำ เอานะ ไปเนาะมาพี่ก่อนไปยังชานี่ นานที่ขึ้นมาก็บ่พอครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่อยู่บ่ อ่าเฮือนแล้วเดี๋ยวบ่ค่อยอยู่เฮือนนะบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าไปทางใดอันนี้เนาะ อืม บัดไหลนี่เป็นเฮ็ดข้างขึ้นทางนี้อันนี้เนาะ ดีแล้วเนาะเผื่ออนาคตก็เรามีเงินมีคำหาเงินได้ก็ อ่าต่อกระเทิบออกมาทางนี้พี่น้องเอ้ย ต่อออกมานี่แหละนี่เนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นแห่กับทรายเนาะมีอย่างเด้มาเพิ่มเติมมีเทกัน อ่าเจินกันศาสตร์บ่อันนี้เนาะ อ่าเดือแต่อันลูกน้องเพิ่นนอนคอรออยู่ โอ้ ทางใดบาทนี่ โต๊ะเตียงตั้งแล้วเนาะสามสี่อัน อืม บ่อยู่พี่น้องเอ้ย นั่งขึ้นมาเบิ่งก่อน คิวนี่ สีสันเนาะข้างในนี่เป็นสีขาว แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเนาะยังห้องพื้นอยู่ยังเป็นล่างๆอยู่ อืม อืมเพิ่นบ่ได้ล็อกอันนี้เนาะ ยากมานี่เนาะโอ้เย็นแท้นี่ เออห้องน้ำเป็นแก้ไขใหม่ด้วยเนาะ เออคือแบบนี้เนาะ เออตัวนี้ตัดออก อ่าห้องน้ำนี่เรา อันนี้บานพี่น้อง เข้าไปลอยนี่ เออ ใช่ลูกพี่ไปใช้ฮะ บ่ ลูกพี่ไปทางใดล่ะ วี่หางบับบับอยู่บาดนี่ โอ้ยเนาะ อืม ไปปิดประตูแล้วก่อนพี่น้อง ของในบ้านบ่เนาะ อ่าเป็นอุปเครื่องอุปกรณ์อันนี้เนาะ สายฟืนสายไฟ อ่าเป็นเฮือนสองห้อง อ่าขนาดหก อ่า สำคัญพี่น้องกับบ้านของป่า หกคูณแปด เออ เอาปิดไปก่อนบานนี้ โอ้ยว่าสิมาเบิ่งลูกเราพี่น้องไอ้โตขี้ไล่ครับ คืออีตะลุยอยู่ บ่อยู่ครับเนาะ อ่า สวนผักสวนหญ้าเราอันนี้ อืมเนาะเดี๋ยว อ่ารอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนซะพี่น้องเอ้ยถึงเทื่อเพิ่นเดินทางมาเนาะ อ่าเดี๋ยวจังอันนี้คันบาบ่มาเอ้ยจังไดก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะผ่านไป อ่า สามนาที ยังบ่ทันมาอยู่เนาะเงียบเหงาว่าสิถามมันนี่ก็บ่มีไผอยู่ครับ
นี่ไว้
สามม้อย
บ่อยู่เพื่อนบ่
บ้านเสร็จ คนไม่อยู่
เอา ไปใช้
บ้านไม่เสร็จอยู่เต็มที่ <laughs> โอ้ยพี่น้องว่าสิมาถามเราอยู่ครับพี่เนาะ น่าจะเข้าไปทางในบ้านพุ่นแหละ เบิ่งนี่เราไปเบียกจังกัน
เอาเนาะ
เฮ็ดได้สบายนี่
บ่อยู่จักคน
อยู่บ่อยู่นี่ก็จำเป็นเด้ท้องก็ห้องหิวเลย
กินข้าวบ่เจ้ายังบ่กินข้าวบ่
กินข้าวได้ข้าวเช้ายังบ่ทันกินอยู่
สิบเอ็ดโมงนี่ได้
อืม
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนี่
อืมนี่แหละเฮ็ดได้ซะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่ก็ได้ ที่ของฝากของต้อนมาให้เพิ่นนี่ก็ได้เนาะบ่อยู่ครับ
ถ้าว่าเราบ่อยู่อืม พังเบิ่งอีกชุดละจักหน่อยกันก็ได้ซะ เราบ่เสียงบ่ไหวแล้วพี่น้องถ้าว่ามาบ่ทันก็เอามื้อหน้ามื้อในพุ่นละ
นั่งนั่งท่าเพิ่นก่อนเนาะเฮาก็ได้
อืม นั่งทาน
กันว่าเพิ่นมาท่านก็อันนั้นเนาะ
มีข้าวกินน้ำทาก่อน
โอ้ยเนาะ
มามากินข้าวน้ำกัน
อืม อยู่นะจ๊ะ
อันนี้น้ำหมูเสียงอันนี้อืม
กินแล้วทั้งน้องกินแล้ว อ๋อชิ้นแห้ง คนเดียวสบายเนาะ
โอ้คนเดียว คนเดียวสบายสองคน อ่า หัวหายบ่ <laughs>
ไปคนเดียวดิ
เออเอา
สิว่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยแล้วนี่สิลองกันนะของเจ้านี่นี่
อืม
อันน่ะเออแม่นอยู่ ฮู้อยู่ว่าข่าวดีหั้นนะเจ้าก็อยากฟังได้บ่
เดี๋ยวคันว่าฮู้แล้วก็ เฉลยบอกรถได้
แม่นเพราะว่าผมกินนี่นะว่าสิอันน่ะให้ทางง่ายมาถามเราเองหั้นนะ
เฮกับชายนี่ผมว่าสิมาถามแล้วเอ้าช่างมาเพิ่มเฮ็ดหยังเทกันเจินกันสาดนี่บ่นี่วะ
เออ อืมกะโตกันเจือนนี่ก็มีมีไอ้
อืมดูอ่ะ
โดยโดย
โทรติดไม้แน่ซะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มาหาเรา แล้วว่าอีกประมาณสามสิบมื้อมื้อวันจันทร์แล้วว่า ทางช่างเพิ่นสิเอากะโหลมา
โอ
แม่นี่เด้
้
ติดกะโหลพร้อมนี่ไอ้
กระเบื้องเนาะ
แม่
ติดกะโหลกระเบื้อง
กะโหลกระเบื้อง
อ้าโธ่แล้วคักเด้อดอกบาดนี่เนาะ
มาพี่บ่คำ
ใช่นะ
หรือว่าตัดคลิปบ่
อื
<laughs> อืม
ม บ่เป็นหยังมาเบิ่งน้ำกันนี่ได้สักจักหน่อยจังอันนั้น
แม่ โอ้
เข้าในบ้านบ่
โอ้ทางสามูกำลังน้องมูกำลังโทร
อืมอย่าได้คันว่ามากัมัน บ่ทันกับมื้อหน้ามื้อในพุ่นละเพราะว่ามัน
อืม
เวลาเราต้องไปหม้องอื่นเด้
แม่นครับลองลองถามแล้วลองถามแล้วว่า อันน่ะ กะโลนี่ เรามักไว้เดียวกับอันน่ะเฮือนสาวผล
สีเดียวกันบ่
แม่นอันเดียวกันเลย
โอ้ อยู่เรื่องสายฝน
เรามักแบบนั้นแล้วว่ะเอ้าว่ะดีใจนำแล้วซะเนาะ
ก็งามได้ อืม
อันน่ะ ทางกะโลก็สิได้แล้วว่ะ เมื่อวานนี้
คือว่านั่นอยู่ดอกเนาะมีนั่นบ่เลยมีดอกบาดนี่
แม่น แม่น อันไหน
อ่าจังว่ากันมากินข้าวก่อนได้บ่ค้ำกินนะบ่เจ้า
โดยโดย
โอ้กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วนี่นี่นี่ทางไอ้เราเอาให้กิน
ไม่หยังนะ
เจ้า
เอาลองชิมเบิ่งอันนี้ก่อนก็ได้ใช่เอากันว่านั่นก็อยากรบกวนได้ฉันบ่กินใช่
เออ มามามา อ่ารบกวนหน่อยดิ
โอ้
เอาใส่เนาะ
อ๋อ
มันก็ซีมันก็ได้เด้อ
เฮา
อ่าลองลองลอง
ลองเบิ่ง
อ่าซีมันก่อน
บ่เฮาบ่ได้กินแต่เฮิงแล้วตัวนี้
น่าได้หากินยากเลย
เออแม่นแม่น
อยู่แถวชินูนี่บ่ได้มีขายได้นี่
แม่น แต่แต่กี้น่ะพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินอยู่ช่วงนั้นน่ะเพิ่นปลูกกุ้งมักสุงสลีเนาะทีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกหรือบ่ได้เฮ็ดได้เดะ
อืม แซ่บ
แม่น
โอ้ยคำเดียวแซ่บๆเลย <laughs> พูดแล้วนี่เนาะ
มามามา
มาใส่ขออนุญาตด้วยพี่น้องล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนบ่
เพราะข้าวเช้ายังบ่ทันกินอยู่
โอ้ยสิบสองโมงแล้วเนาะ พักนะ
มัน
กินแล้วนี่
ล้างมือกินข้าวกันพอได้อุ่นท้องอุ่นใส่จังหน่อยก่อน
อืม
แล้วเข้าในบ้านพี่น้องเอ้ยทางน้องต้าเนาะ
อืม
เข้าไปในบ้าน นั่นแหละมันยัง
เขา อืม
มือหน้ามือในก่อนพูดละ
โดยโดย
บ่ทันกัน
พระเจ้าเอาใส่ข้าวสังคูบ่หน่อยเนาะ แม่นเด้เนาะ
แป้งนะ
แป้งบ่
น่าจะเป็นแป้ง
อืม อืมขายก็ จะได้ขายดีหรอกแบบนี้เนาะ
เออ เพิ่นนั่นเลย
แซ่บอยู่
ก็ห่อนแท้ผู้นี่แหละลูกน้องเพิ่น
อืม
วีห่างบับๆอยู่เอ้า
<laughs>
โอ้ย หักแล้วเจ้านี่เนาะ
เผาเผาเพื่อนดิ
อืมอ๋อกินก็ได้อย่าเผาได้
<laughs>
อืม โอ้แจวก็บ่ให้มันคักเนาะ
มีบ่ บ่ให้แล้วคำชื่อชื่อไส
ดูเห็นเนาะ
ดงเห็น โอ้ย คำดงเห็นน่ะเพิ่นให้ชื่อเอง
ของตอก
เท่าไหร่
สิบห้าพันกีบ
อ๋อคุ้ม
แพงบ่จ้ะวะ
พอขาย
น้อยเดียวเนาะ
พอขายอยู่
สิบห้าพันพี่น้องสิบห้าพันกีบ ถ้าเงินบาทนี่ก็
อืม
เขาบ่ฮู้ว่าเรทตอนนี้เท่าไหร่เนาะ
แต่ว่าอยู่ในยี่สิบกว่าบ่
เออมันนี่แหละ
แม่น ยี่สิบกว่าแหละพี่น้องเอ้ย
ว่าถ้าคนกินกี่โพแน่นี่สองคำได้นี่นะ
เอ้า
นะ สองคำ
อืม อืมครับครับครับ
ดีแต่ว่าเฮาคนง่ายกินง่ายแล้ว
อ่านใช่นะเนาะไปคนเดียวนี่กินกินได้ใดก็ได้ไปนะอืม
อ่า เดี๋ยว อืมเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เพราะว่า ซื้อมากินมื้อนี้เนี่ยใครกลัวไปกินอยู่แถวห้านเขาเนาะ ห้านเขาแพงเลยพี่น้อง
แพงห้าม
อืม
จอนั่นจักบ่ เออบ่
บ่แม่นบ่แม่น มา โดนๆเทื่อมาหาก็บ่พ้อซับติ
บ่ครับ ว่าจะมาถามแล้วว่า มือได้สิขึ้นเฮือนไหมนะ
อื ม
แต่ว่าพอได้ยินว่าตัวนี้มาเนี่ยก็ต้องสิโจ้ไปอีกใช่เนาะเบิ่งเนาะ
คือขึ้นใหม่ พุ่นออกพรรษาพุ่น ยินนะว่า
เออแต่แต่คนถือ
เขาถามเราอยู่เลย
อ๋อดังสงอันดังออกพรรษาบ่
แม่น ถามเราว่า
อันออกพรรษาก็อีกประมาณสองเดือนเนาะ
แม่น
อยู่แล้ว
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนาะ
อืมสอง
ทำกันครับ เพื่อนน้องป่าเพิ่นก็คือกันว่า
อืม
เพื่อนน้องป่าเพิ่นก็ว่า เดือนออกพรรษาคือกัน
อืม
พอดีเลยแหละเนาะ น้องมูถ้าถ้าน้องมูนี่เด้อไปซั่น
เราตั้งเสาก่อนหมู่เลย
แม่น
ตั้งเสาก่อนหมู่
จักเสาเฮือนน้องมูเนาะ
เรื่องหลังใหญ่เด้อสิบแปดเสา
โอ้ย
ทำไร
แต่พักเล่าแน่เนาะ <laughs> จะเป็นต้องได้ออกแล้วผักเนาะหลายครับ
อืม มันเป็นเนี้ย
ปลูกไว้แล้วก็ได้ อืม เอามานี่ก็
กินในบ้านนะท่านเจ้านะ
โอ้ยกินแล้วกินแล้วก็มานี่
บุคำได้ครับ
กินแล้วกินแล้วกินแล้วก็พากันออก
เนื้อคนมันตอนนี่นะ
<laughs>
ยินได้ใช่
กินกินเนาะกินแล้วก็มา
อืม แต่ว่าแซ่บอยู่ได้เพิ่นใส่อันนั้น
อืม
เพิ่นย่างนะเพิ่นใส่อัน หัวหนึ่งไข่เด้ มันกินมันก็เลยหอม
อืมคักกูคักกู หักคือคือช่วงนี้เนี่ยคือแต่เช้าคู่มื้อได้แม่นบ่
เช้าช่วงนี้เปิดเทอมเช้าทั้งมื้อ
อืม
คืนหกโมงหกโมง หกโมง ออกมากับเขาส่งลูกโรงเรียน
ลูกก็ขี่ขี่รถใหญ่นี่เหรอ
อ๋อลูก ไม่เขาไม่ส่ง
สบายเนาะบัดบ่แซนนี่บ่ได้มีรถใหญ่ก็ขี่รถจักรมาส่งลูก
แม่ยินนะว่าอยู่
แม่น
ว่าลูกเมาเอง
<laughs>
โอ้ยเนาะลูกกับพูดแล้วนี่วะ คนก็หลายเป็นนี่ดอกนี่วะ
แม่น ถ้ามันรถคันเก่าเพิ่นน่ะขี่ได้อยู่น่ะอืม พอเปิดอันน่ะประตูอยู่ รถผู้อยู่ในเฮือนยังอัดหูดังไว้
อืม
อ้าวว่ะ
มันเฮือมันก็คือน้ำเบาะเออ
แม่น
มันเบาะ
เนาะ
คือน้ำเบาะคือครับนี่ละ
ของเจ้า เจ้าเป็นเบาะฝ่ายบ่
เบาะไผ่
อืม บ่เสียนเป็นเบาะหนังเนาะ
อืมเบาะไผ่ อ่านมาอีกเลย
อืม
เฮ้ย
อันนี้ ตัวผู้ตัวแม่
เนาะ
เพิ่นว่า ขี่ได้เนาะชื่อเพิ่นน่ะ มามาชามู
อันนี้
อืมมาน้องมู
นี่แม่ขี่ได้ นี่
ชื่อเพิ่นน่ะได้
เออ
น้องหมูก็ตั้งชื่ออึดชื่อดีเนาะ
ขี่ไล่ยังไม่เห็นนิสัยแบบนี้
อืม
โอ้เจ้านี่
ขี่ได้
เฮ็ดให้ชมชื่อดีเนาะนี่เนาะ ว่าบ่
อืมอิ่มอิ่ม
มะเขือแล้วคือบ่เป็นหมากเทื่อเนาะ เอาปิดมาย่ำนี่มันยังครับ
ได้จังว่าไอ้เนาะ
มันเข้ากันได้เลยนะ
อืม อืมต่อ มีแต่แบบ คือเฮือนสตาร์นี่ก็ จากที่ถามแล้วก็มีแต่เทเทกันเปื้อน เทเปื้อนก็ติดตากะโล
ไฟนี่ยังบ่ได้มีเลยเนาะ
อืม
มีงบมาหรือบ่นี่ไง
ยังยังไอ้ ยังอยู่ ก็ เพิ่นได้คำว่าเพิ่นลองไปถามอยู่ว่าน่ะ ไฟอยู่ทางยางพุ่นไอ้
อืม
นี่ก็ไอ้ฮู้อยู่บ่
บ่แล้วอ่ะบ่ฮู้เลย
อืม สามหมื่นสามหมื่นเก้า
ไฟอ่ะ
แม่น
อ๋อโถ่ แท้อันบ่
อันนี้อันนี้ก็ยังยังจำหนึ่งได้แต่ที่แรกน่ะได้บอกนั่นล่ะสามสิบเก้าล้านแล้ววะ โอ้บอกคือแพงแท้พุ่นน่ะ
อ๋อกันว่าคืออยู่ในเขตพ้นซิมนี่ได้อยู่สามสี่หลัง
แม่นอันนี้
หลังเดียวเนาะ
เพิ่นเว้าผิดเด้อเพิ่นว่า อันน่ะสามหมื่นเก้าบัดนี้เพิ่นว่าหั่นนะ
อืม อ๋อไฟเขามันต้องแพงกว่าเนาะ
แม่น
ว่าเลยเนาะ
กับมันมันไก่น้ำแน่แหละ อันนี้วัดอยู่ใกล้ๆอยู่มันเป็นไผนี่เนาะ
อืม
ต้องดึงออกมาจากหมอแบงทางพุ่นนะทางชาวตาเพิ่นก็ได้
เฮือนนอกหมู่นอกบ้านเนาะมันว่ามันไกล
เห็น เอฟ ซี เห็นสาวตาเพิ่นหยุ่มน้ำหยุ่มในมันผืดเด้ มันงานหนักบัดซั่นคลอดลูกใหม่คือเห็นงานหนักแท้สาวตาว่าซั่น โอ้เฮ็ดจังได๋ซะเนาะ
โอ้มันจำเป็นแล้วเนาะเฮาบ่มี
แม่จำเป็น
อ๋อบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วแล้วเนาะนี่ก็ว่า
แล้วว่า
อืม
อาดาเฮือนนี่เบิดดังหยุ่มมาเบิดแล้วว่ะ อ้าวน้ำ
อืมแล้วจำเป็นแล้ว
แม่
จำเป็นมาช่วยกันแล้ว
ก็ก็ดีใจนำเราอยู่เนาะเราเฮือนแล้วงามคักครับ
พอดีงามเพื่อนบ่ใหญ่บ่เกินบ่น้อยพอดี
พอดี พอดีเนาะ
พอดีงบ
พอดีสามคน
อืม
พอดีสามคนสองห้อง
นี่ก็จังใดก็จังหาต่อเติมเอาบัดนี้
ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้เลยติ
โอ้
เบิดเท่านี้แล้วเนาะ
มันเว้าอะไรเนาะ อัน ขึ้นบ่เชียงนี่สียังบ่ทันได้ทาอยู่เตะเหิบบ่เลย
อันไหนเฮาก็ว่าสิถามอยู่คงเป็น
อืม
ยังยังยังอันใดแน่อ้าย
เพื่อนบ่
เพิ่นน่ะ
เพดานก็ยังพันติดอยู่ ติดแต่ข้างใน
อ๋อ
ข้างนอกอัน ยังบ่เลยข้างนอกนอก
ข้างนอกข้างข้างนอกพี่บ่
ข้างนอกของครัวยังยังบ่เลย
อืม อืมที่แต่ในเฮือนใหญ่
ติดแต่ในเฮือนใหญ่เชียว
อืม
กับสี
สีน้ำแน่เนาะ
อืม
ไป เข้าเฮือนเพิ่นตะกี้ช่วง ช่วงเพิ่นขึ้นเฮือนพุ่นแหละแต่ว่าเราบ่ค่อยมีโอกาสมีเวลาไปพุ่นก็เลย อ่าบ่ได้ไปเลย <laughs> ได้แต่เห็น อืม
ยังยังยังหลายเฮือนน่ะข้างในนะ
อืม
ตรงเฮือนหลาย
โอ้
ง่ายแล้ว
คำเฮือนน่ะ เฮาหาหยังมาใส่คนหยังมาใส่ก็อู้ยเนาะบ่ <laughs> บ่จักพอเฮือนน่ะ มีแต่ว่าหาเอา ตัวที่ว่ามันจำเป็นเนาะ
เข่าพอแล้วเนาะ
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้ว
เราจะจานให้มาแล้ว
โอ้เบิ่งหน่อยดิ
อืม
คือสิยากว่าซั่น
ไปให้มาปะ
อืม
รีบเลยครับไปไปแล้ว
อืม เฮ้ย
จานจานข้าวเปล่านี่นะมันบ่มีกับเนาะเฮาก็กินได้กับเฮา
เนาะ กินข้าวจานบ่ข่อยกินข้าวเหนียวได้อยู่นะว่าซั่นเนาะจานที่ยังบ่ได้หั่นนะคำว่ามันเว้าเป็น
จะได้อยู่เฮือนบ่เชียงนี่มาสามตัวมีแต่จานบ่ได้
เนาะ อืม
บ่ได้อันแบบที่ใด
ได้เบิดมาอยู่เฮือน
บ่ได้มีถ้วยบ่เนาะ เฮ้ย ใช้ขี้ได้ แบ่งได้ละ
สิได้เมื่อแล้ว
เมื่อละบ่
อืมเด้อ
นะ ถ้วยของตานี่ก็ได้เนาะ
ได้แม่นแล้วอันนั้นน่ะ มาได้บ่ยังบ่
อ่ะ
ยังเนาะ อืม
อ่ะกินกินกิน
อืม มันเข้าไปในบ้านเพิ่นเว้าหั่นนะ
อืม
โอ้ย
เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะก็ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเอามื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวขึ้นมาเยี่ยมยามทั้ง น้องเพิ่นใหม่เนาะมื้อนี้ มาบ่พบบ่เพาะเพราะว่าเราบ่ได้นัดได้หมาย อ่าเพราะว่าบ่ได้มีงานมอบงานหยังนะพี่น้องเอ้ยทางบ่เสียงก็ทางสิขึ้นมาเยี่ยมยามอัปเดตทางน้องเพิ่นอัปเดตให้พี่ให้น้อง
อืม
เบิ่งนํกันเนาะ
ยังสิมาเด้ออยู่แม่นบ่
อ่ายังสิขึ้นมาอีหรอกพี่น้องเอ้ยมื้อหน้ามื้อในเนาะมื้อนี้ก็เลยเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำอยู่นี่ อ่าเดี๋ยวเรื่องอัปเดตยังจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นพี่น้อง
ต้องถามด้วยตัวเราจริงนั่นทั้งน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถามความรู้สึกนำเป็นจังไดเนาะตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดปัจจุบันในตอนนี้
ต่างกันส่ำใดติ
ว่าทุนเฮาก็แต่ละทีมงานก็ต่างคนต่างช่วยดันเข้ามาจนนี่แหละ จนแล้วจนทั่วแล้วบัดนี้เนาะ
โดยโดย
อ่าแต่ว่าก็หนึ่งมาสำคัญก็ถ้าบ่มีผู้ เมตตาศรัทธา ความสำเร็จความ อ่านี่ก็จงจะบ่บังเกิดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้อง อ่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่นี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าที่ได้มองเห็นทางครอบครัวเพิ่นช่วยเหลือในการ อ่าเป็นที่ส้นที่เช่าที่พักอาศัย เนาะพี่น้องเนาะ อ่าอย่างไรก็สาธุอนุโมทนาขอบมกขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะที่ได้สดช่วยทั้งครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ทางบ่เสียงหรือว่าในนามสะพานบุญกะ แต่ละเขตก็ไปเป็นซี่แหละพี่น้องเอ้ยความสำเร็จเสร็จแล้วเราก็ไปเขตอื่น เนาะ ไปมีแต่ว่าเอามื้อหน้ามื้อในคลิปหน้าพุ่นแหละบ่เสียงสิเข้ามาหาเพิ่นมื้อนี้ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยพี่น้อง
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยในหน้าที่การงานเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะสบายดี
นะสบายดีสบายดี